เป็นจุยจี
ลืมเลยกู
สวัสดีครับอยู่กับผมมาสแตง ชาแนล ครับผม เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ที่ดินน่วมครับ หาวิธีเปิดฝาฝาข้างออกครับไม่กล้าดำ
ครับ
ถ้าดำก็ มีสิทธิ์ความได้ฮะ
เชื่อมเชื่อม
มาแล้วครับ เรียบร้อย หูดินแน่นเลยอ่ะ
ผมไม่อยากจำเอาไมโครกี่ดันหน่อย มันน้ำหนึ่ง
เลือดดำเนี่ยนะพี่น้อง
เลยเลย
ก็เอาใครก็ใครใครก็ร้อยเที่ยว ช่วงช่วงคอยช่วงกูออกจากเกี่ยว นี่ลงมา ช่วงช่วงกูอ่ะช่วงช่วง
ร้อนสุดๆครับวันนี้ ให้เจ้า แอล ห้าสิบ ครับดันตูด พีทมานี่ นะครับดินไหลแล้ว ให้มันไหลสักนิดนึงอะ ค่อยดำ เปอร์เซ็นต์กว่าเปอร์เซ็นต์ความมีเยอะฮะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ ขับรถตะแกเบียร์ครับ เสียงยามไม่กล้าขับครับผม โอ้ยเขายกน้ำลูกเพ่ นี่นี่นี่
เลี้ยงเลยเหรอ
ครับ เอาลุล่วงด้วยดีครับผม
ก็เป็นยังเข้าไปไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ถือว่าโชคดีครับไม่คว่ำครับ ดำไม่ลงครับผม ดินติดงักเลย ให้เจ้า แอล ห้าสิบ ช่วยดันก้นครับ
รับโจ้เหยนะ
ดำติดครับผม
ดีนะที่ตัดโตไม่งั้นเรียบร้อยครับขาด ดีดเลยเด้อดีดดีดดีด ดีดจั่วเต้ดีด อะ เฮ้ยแต่เรื่องเธอไปลอยเหย
ดันก้นครับผม ดันตูด
ไปพ่อ ไปพ่อด้วย
เราทำการดีดครับ ดีดให้ล้อลอยแล้วยัดดินเข้าไป ใต้ใต้ล้อฮะ
พ่อแหละ
ดูเสียงอะไรครับดังปักเลยฮะ
บ้านได้ใจกรอยใจเสิร์ฟ บ้านได้กรอยใจเสิร์ฟ
เฮ้ยดันเลยดันเลย บอล เกือบแล้วครับเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอ้โห ได้แล้วครับ เบรกของเราก็เจ้า แอล ห้าสิบ เนี่ยนะฮะ สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ โอ้โหอากาศร้อนมากแล้ว นี่ครับผม ดินมันน่วมครับฝนตกเมื่อวาน ภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับผม ดูกองเชียร์ครับผมเป็นแสนครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาแต่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง มาสแตง ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ มาสแตง ชาแนล ได้ทำคลิปอีกต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ลาไปก่อน สวัสดีครับ